มือใหม่ก่อนค่ะ น้องอาจจะมองไม่เห็น
ยกมือใหม่ก่อน ค่ะ
พระรวยลองพูดดูค่ะ ภาพจะเปลี่ยนไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เจริญธรรมค่ะ ได้ไหมคะ
เหมือนในบันทึกเทปยังไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เชิญป้ารวยค่ะ
ค่ะ เอาเริ่มเริ่มใหม่เลยเหรอคะ เริ่มใหม่นะ
ค่ะขออนุญาตเป็นเริ่มใหม่สำหรับสำหรับบันทึกเทปของ ช่องนะคะ ของช่องที่เราทำตอนนี้ค่ะ
ค่ะ กราบคารวะอาจารย์ หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนค่ะ เจริญธรรมครูรู้และพี่น้อง เอ่อจิตอาสาและ ผู้แขวงความผาสุกทุกท่านค่ะ ชื่อ สำรวยนาคะนนท์นะคะ อายุ หกสิบเจ็ด ปี เป็นจิตอาสาสวนป่านามุนสองค่ะ มาส่งการบ้านของอริย ปัญญาโทนะคะ ก็วันนี้จะขอแบ่งปันความสุขนะคะ สุขที่ได้จากการแบ่งปันและได้รับการแบ่งปันนะคะ คือ ก็ แบ่งคือเอ่อเมล็ดเมล็ด ผักที่ได้แบ่งปันจากสวนสองก็จริงๆก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ แต่สิ่งที่ชูอยู่ก็คือเมล็ดกล้วยนวลนะคะ เป็น เป็นกล้วยนวลที่ได้มาจากภูผาคว้าน้ำของค่ายพระไตรปิฎกครั้งแรกอะค่ะ แล้วก็มาปลูก ปลูกจนได้เขามีลูก แต่ก่อนที่จะมีลูกก็น้ำท่วม น้ำท่วมเขาก็ทำท่าจะตาย เขาตัดต้นไปครึ่งหนึ่ง แต่เห็นดูเขายังมีอยู่ก็ปล่อยไว้จนเขางอกหน่อใหม่ขึ้นมาจากต้นเดิมอะค่ะ แล้วก็อยู่จนเขามีลูก มีลูกแล้วก็ก็อยู่ก็ใช้เวลานานนะคะ ลูกก็ยังไม่แก่เขาก็ทำท่าจะตายอีก ก็ไปให้กำลังใจก็อยู่บ่อย อย่าเพิ่งตายนะ ไหนๆมีลูกแล้วก็เลี้ยงลูกให้รอดก่อนแล้วค่อยตาย ก็ต้องก็ไปคุยกับเขาอยู่เรื่อยจนในที่สุดอยู่ๆเอ๊ะหันไปดูวันหนึ่งเขาต้นเขาล้มแล้ว ก็เอ๊ะใจเสียว่าต้นล้มแล้วลูกยังไม่สุกเลย แต่พอไปดูอ๋อลูกแก่แล้วก็ตัดมา ตัดลูกมาไว้ประมาณสองวันลูกเขาก็สุก ก็ทีนี้ก็เก็บไว้แล้วก็ได้ลงในเอ่อ ในรายกสิกรรมว่าเออกล้วยนวลใครต้องการเม็ดกล้วยนวลส่วนสองได้นะคะ พอดีมี มีขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ หมอเปิ้ลกับน้องก็ที่เชียงรายเอ่อขอแบ่งปันมาเนี่ยได้ส่งไปให้ แล้วก็ความรู้สึกว่าเราจะมี เพื่อนเพิ่มขึ้นมี อะไรที่จะติดต่อกับหมอเปิ้ลอยู่เรื่อยๆค่ะ ก็ก็เออก็มีความสุขที่เราจะได้เพื่อนเพิ่มขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็ก็ทั้งเป็นเพื่อนทั้งเป็นลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะคุณนิดหน่อย <laughs> ก็ก็สั่งของอะไรจากร้านค้าส่วนสองนะคะ แล้วก็อยู่อยู่พอตอนที่ภูผาก็ครั้งแรกภูผาก็เจ๊หอก็ได้ส่ง ข้าวดอยคว้ามาสี่ถุงเล็กๆอะค่ะ เราก็จะแบ่งปันให้เพื่อนก็น้อยก็เลยเฉพาะได้เฉพาะคนที่อยู่ประจำส่วนสองนะคะได้กินกัน ก็ พออยู่ช่วงหลังนี้ก่อนก่อนที่เราจะพบกลุ่มกันก็ทางภูผาก็ส่งมาอีกกระสอบหนึ่งคงไม่ต่ำจากสิบกิโลนะคะทั้งข้าวดอยคว้าแล้วก็อีกถุงหนึ่งเป็นถั่วแป บังเอิญไม่กี่วันก็มีจิตอาสามามารวมกลุ่มมาที่ส่วนสองนะคะสามสิบกว่าท่าน ก็เลยได้ทุกท่านได้ได้ได้กินข้าวภูผา ข้าวดอยทุกท่านเลยความรู้สึกตอนนั้นจะเป็นสุขมากเลยโอ้ย ขอบคุณอาจารย์หมอขอบคุณจิตอาสาที่อยู่ภูผาที่ส่งมาให้อะค่ะจิตอาสาทางใต้ได้ได้รับกันทั่วหน้าค่ะได้กินกันทุกคนนะคะ แล้วก็เม็ดถั่วแปก็ได้ตั้งแบ่งปันมีเม็ดถั่วเม็ดถั่วแปเม็ดกล้วยนวล แล้วก็ บวบหอมถั่วพู คือคือมีมีมีเม็ดปันพออะไรขอได้ก็ได้แบ่งปันกันแล้วก็เออมีจิตอาสาหรือพวกก็คุณท่านอื่นก็เอามาแบ่งปันกันด้วยค่ะในในวันที่เราพบกลุ่มกันใครมีอะไรก็มาแบ่งปันกัน แล้วก็ทางทางส่วนสองป้ารวยก็ได้ส่ง แบ่งปันเม็ดเม็ดปอกระเจ้าเม็ดข้าวฟ่างงาช้าง เม็ดอ่าเม็ดบวบหอมแล้วก็ มีงาดำแบ่งส่งไปให้ทางภูผาค่ะ คือก็ เราเราเราความรู้สึกว่าเอ๊ะจะมันถึงจะเล็กน้อยเราก็มีความสุขที่เรามีส่วนร่วมได้แบ่งปันให้คนอื่นด้วยอะค่ะ ก็ตอนนี้สำหรับ แต่แต่ว่าจะไม่ขอไม่แบ่งปันจากคนอื่นเพราะส่วนสองตอนนี้จะปลูกไม่ได้อะเป็นฤดูฝนนะน้ำจะแฉะดินอมน้ำไปหมดเลยค่ะ ผักที่ปลูกไว้ก็เน่าตายหมด อันนั้นบอกฝนแรงเอ๊ะฝนแรงแล้วเลยเริ่มปลูกเริ่มปลูกพอปลูกได้ไม่กี่วันเอ้าฝนตกหนักอีกแล้วแช่อีกแล้ว ตอนนี้ป้ารวยจะปลูกรอบร้านค้าเลยมัน ริมริมทางเดินร้านค้าแม้แต่เอ่อฝาผนังร้านค้ามาเลยก็ปลูกทำค้างให้ถั่วพูขึ้น ถ้าจะจะดูนะโอ้เป็นเป็นค้างผักป้ารวยหมดแล้ว <laughs> ก็ตอนนี้ก็เริ่มจะปลูกในใส่ในในถุงนะคะดินใส่ถุงแล้วปลูกตั้งข้างร้านค้ารอบเลยเพราะข้างล่างจะปลูกไม่ได้ คือ เรารู้สึกว่าเออมีมีมีความสุขตรงที่ว่า อาจารย์หมอก็ ทางอาจารย์หมอทางภูผาได้ส่งแบ่งปันมาลูกศิษย์ได้รับโดยทั่วกันค่ะทั้งข้าว ทั้งข้าวโดยและเมล็ดถั่วแป แต่ว่าถั่วแปยังปลูกไม่ได้เหมือนวันก่อนป้ารวยปลูกขึ้นสวยมากแต่ว่าไม่มีขวักเลยเพราะมันผิดฤดูกาลนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ มีมีอะไรก็เขาก็แบ่งปันมาเรื่อยเราเราสิ่งที่เราได้แบ่งปันให้คนอื่นที่อยู่ในส่วนรองก็คือกล้วยค่ะ ผลไม้บางทีกล้วยสุกเราก็กินไม่ทันก็แบ่งปันใครมาก็แบ่งปันรอบข้างข้างก็โทรก็มาเอาก็ได้แบ่งปันกล้วยมีทั้งกล้วยน้ำว้าทั้งกล้วยหินนะคะ ค่ะความรู้สึกก็เออพอคนได้รับเขาดีใจที่ได้กล้วยเราก็เออดีนะที่เราได้แบ่งปันให้เพื่อนเราก็มีความสุขเราก็มีความสุขค่ะ แล้วก็เมื่อเรารับแบ่งปันจากเพื่อนเราก็มีความสุขค่ะที่เขาแบ่งปันให้เราอะค่ะ ค่ะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ป้ารวยพูดอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้มาแบ่งปันความสุขโดยเฉพาะเลยนะคะ ค่ะอีกท่าน